หมามุ่ยวัชพืชไม้เลื้อยที่มีขนอ่อนปกคลุม เมื่อได้สัมผัสจะมีอาการคัน หลายคนมองว่าหมามุ่ยน่ารังเกียจและไร้ประโยชน์ แต่เชื่อหรือไม่ว่าคนไทยรู้จักและใช้ประโยชน์จากหมามุ่ยมานานแล้ว จนถึงวันนี้ได้กลายเป็นชาสมุนไพรที่ช่วยบำรุงสุขภาพทำให้สดชื่นแจ่มใสและนอนหลับสบาย
มาม้อยเนาะ ตากินมา ตั้งแต่ อายุ50วิธีเอามาม้อยเนาะ เขาเอา ทุ่งพัดตึก นิบตะไก่นิบใส่นิบใส่นิบใส่ พอเต็มแล้วเด้เขาก็มัด ทุ่งพัดตึก แบกไปเลย บัดนี้เอาไปเผา เม็ดมา เผาน้อยมันเผาคนมัน เผาให้มันดำจนไฟไหม้มันเอาเลยไหม้ดำปื้ดๆแล้วก็ มันจะก็มันแตกโปะเปะโปะเปะ รีบเอาออก เอาไปใช้ ช่างกระซีด แล้วก็เอาฝ้าสีหวม พอขันท้าบงหวมนี่มันแตกมันท่มกับเก่า ฝ้าสีหวม เอาแตกแดดไว้ประมาณ3 มื้อ 4 มื้อ เอาไปเปิดออก มันสิแตกเบิด บัดนี้เขาเก็บกากออก เก็บเปียกมันเก็บออกเก็บออกเก็บออก เลือดจะไหนมัน นี่ก็เขาก็มาล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ไปตากแดดไว้ เขาจะก็มันแห้งแล้วเด้มันก็ มื้อหนึ่งสองมื้อมันแห้ง เอามาคั่ว
การชงชาหมามุ่ยไม่ต่างกับการชงชาทั่วไป คือใช้ส่วนของเมล็ดที่ผ่านการตากแห้ง คั่วและบดนำมาใส่ที่กรองชงชา หรือห่อด้วยผ้าขาวบาง เทน้ำร้อนลงไป หรือหากใครชอบดื่มกาแฟ จะใช้เป็นส่วนผสมในกาแฟก็ได้ กลิ่นและรสชาติของหมามุ่ย หอมคล้ายกับเม็ดมะขามคั่ว และนี่คือคุณประโยชน์ของวัชพืชที่หลายคนรังเกียจและมองว่าไร้ประโยชน์